นี่ให้ดูคร่าวๆนะจ๊ะ ไม่ให้ดูเยอะ เป็นการซ้อมครั้งแรกในสนามแข่งขันจริง ชื่อสนามคือ นิลสัน เนลสัน จิมเนเซียม อ่า อาจารย์ดวน อาจารย์ดวน เนี่ย เวลาซ้อมจริงจังนะทุกคน
เราเพียงพอกับสิ่งที่เรา ต้องการแล้ว ขยับให้เร็ว ขยับให้เร็วขยับให้เร็ว อ่านอ่าไม่เป็นไรตัดสินใจแล้วทำเลยตัดสินใจแล้วทำเลยจะทำอะไรครับ อ่า อ่านให้เร็วขยับให้เร็วตัดสินใจแล้วใช้เลยตัดสินใจแล้วทำเลยอย่าลังเลอย่าลังเลถ้าจะเล่นเล่นเลย อ่า ด้วยแล้วก็เล่นด้วยนะพลาดตรงไหนเดี๋ยวจะนำ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่นะครับ ความสูงของสนามสูงมาก แล้วก็แสงด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับทำให้นักกีฬาของเราต้องปรับในเรื่องของการปรับแสงพอสมควรเวลาบอลสูงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับ เพราะมุมมันกว้างนะครับทำให้พื้นที่การมองเนี่ยมันแคบลงเราก็ต้องปรับให้เร็วขึ้นครับ
กังวลไหมคะกับนัดแรกเจอเยอรมันที่ปีนี้มาดีทีเดียว
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามาดีนะครับ แต่เราก็ต้องพยายามเต็มที่ครับในเรื่องของการเล่นกับเขาครับ
ก็สนามมันต้องเหมือนต้องปรับอีกเยอะค่ะ เพราะว่ามันมันโล่งแล้วมันแบบ ไฟมันเยอะค่ะ
ออมล่ะคะ
เช่นเช่นกันค่ะ หนูคิดว่าเราต้องปรับอีกเล็กน้อย เพราะว่าทั้งแสงไฟแล้วก็สนามมัน มันโล่งไปอะค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นการมาซ้อมสนามแข่งวันแรกนะคะ เราก็ได้ปรับอะไรหลายๆอย่างทั้ง สภาพของสนามแล้วก็สภาพร่างกายของเราด้วย วันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ปรับตัวค่อนข้างเร็วค่ะ
สนามเป็นไงคะ
สนามนี้มันมันค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วหนูหนูคิดว่าการสื่อสารในสนามเนี้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าเหมือนแบบ มันมันกว้างเหมือนแบบมันแบบ
มันไม่มีจุดโฟกัส
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบมันมันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบสูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องเน้นการสื่อสารกันมาก
ใช่
ก็ <laughs> ก็มันไม่มันไม่มีความกังวลอะไรอยู่แล้วค่ะเราแค่เล่นของเราออกมาให้เต็มที่โชว์ศักยภาพของเราออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ทำในสิ่งที่เราซ้อมออกมา เอามานำใช้ในสนามแข่งให้ได้แค่นั้นเองค่ะ
เดียเหรอคะ
ก็อาจจะเป็นแมตช์แรกใช่ไหมคะที่เจอกับเยอรมัน ก็คิดว่าเราก็ทำระบบของเราเหมือนที่เตยบอกค่ะทำระบบของเราเล่นของเราไปไม่ต้องไปเร่งตามเขาอะไรค่ะทำระบบของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ฝากแฟนนิดนึงค่ะ
ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เชียร์ผ่านจอออกมาเยอะๆนะคะ
เดียเหรอคะ
ค่ะก็ส่งกำลังใจแรงเชียร์มาให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดค่ะ เย้